ค่ะ เรามาชมนะคะกล้วยนี้ อันนี้ <laughs> เพิ่งตกเครือนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแคนดี้แอปเปิลนะคะ แคนดี้แอปเปิลค่ะ เดี๋ยวถ้าผิดเพี้ยนยังไงช่วยบอกคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เผื่อจำผิดค่ะแคนดี้แอปเปิลเพราะว่าจำได้ว่าปลูกอยู่ต้นหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าต้นไหนนะคะ ซื้อพันธุ์มา เยอะมากค่ะ นี่นะคะแคนดี้แอปเปิลนี่ค่ะซูมให้ดู ใช่ไม่ใช่ประการใดก็บอกหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกเหมือนกันแคนดี้แอปเปิลเป็น รู้สึกว่าจะมีหลายสวนอยู่ค่ะ แต่อันนี้เพิ่งตกปี เพิ่งตกปีตกเครือ นี่นะคะ ใครที่ว่าไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะ ปลูกจนลืมแล้วค่ะ ตกเครือช้าเหลือเกิน เนี่ยค่ะ ลักษณะต้นแคนดี้แอปเปิลใช้นามนี้ไปก่อนนะคะ เพราะซื้ออยู่ต้นเดียว แล้วก็ หาไม่เจอว่ามันต่างจากเพื่อนนะคะ แคนดี้แอปเปิลค่ะ ผิดประการใดช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ สวนไหนที่มีของแท้เหมือนกัน จะดูออกค่ะ อันนี้คิดว่าใช่แน่นอนค่ะ เพราะหาอยู่ว่ามันต้นไหนตอนที่ปลูกจำไม่ได้ค่ะ เพราะย้ายหลายที่ค่ะ ย้ายหนีน้ำท่วม ค่ะแคนดี้แอปเปิลเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวนฉะเชิงเทราจ้า